คุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ตื่นแต่เช้าสักนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีธุระออกไปข้างนอกนะครับส่วนจะไปที่ไหนหรือจะไปทางใดนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะมีการอัปเดตมาทางคลิปนะครับขอบคุณทุกการรับชมและรับฟังสำหรับเมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มมาม่าเอากันแต่เช้ากันเลยคุณผู้ชมนะครับต้มมาม่าทานกันก่อนที่จะออกไปธุระข้างนอกนะครับรองท้องกันไว้ก่อนเพื่อความสบายใจจะได้ไม่หิว และเป็นการประหยัดเวลาในการที่จะต้องไปรอคิวสั่งอาหารตามร้านต่างๆนะครับและเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยคุณผู้ชมนะครับนี่สำคัญที่สุดเลยคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับต้มมาม่านะครับใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะครับเคี่ยวถั่วฝักยาวให้สุกพอดีแล้วก็ใส่มาม่าลงไปคุณผู้ชมนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับเพื่อให้มาม่าคลายตัวและใส่เครื่องปรุงลงไปทิ้งไว้สัก3-4 นาทีนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็มีไข่ต้มเตรียมไข่ต้มมาตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวานนี้เรียบร้อยนะครับปอกเรียบร้อยไข่ต้มนะครับเราก็ผ่าใส่ลงไปนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติและเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับสำหรับมื้อเช้านะครับทานไข่สัก2ใบก็พอนะครับสำหรับมื้อเช้าก็เพียงพอต่อวันแล้วครับแล้วก็ยังมีมาม่านะครับซดน้ำร้อนๆนะครับได้แรงกันเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้มาม่า2ซองแต่เราใส่เครื่องปรุงแค่ชุดเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับใส่เครื่องปรุงน้อยๆนะครับไม่ต้องเข้มข้นมากนะครับอาหารมื้อเช้าๆนะครับไม่ต้องให้หนักมากนะครับเอาเบาๆนะครับเน้นกันที่คุณค่าทางอาหารและก็เน้นต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมาครับมาทานมาม่าครับ